สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 14 กันยายน 2017 นะครับอยู่กับอาชีวิตทางอาร์เซนอลดีครับก็ค่ำคืนนี้แล้วนะครับที่พวกเราจะได้ตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าอาร์เซนอลของเราเนี่ยจะแข่งขันกันในคืนวันพรุ่งนี้แต่ว่าเราก็ยังตามลุ้นให้ทีมคู่แข่งในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอื่นๆเนี่ยทำแต้มตกหล่นกันไปบ้างนะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวจาก Press Conference นะครับอัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บของมาร์ติน โอเดการ์ดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่น่าเป็นห่วงอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามิเกล อาร์เตต้าเองก็ยังหวังว่าจะสามารถมีมาร์ติน โอเดการ์ดเป็นตัวเลือกได้โดยก็บอกกับทางสื่อว่าให้รอลุ้นส่วนตัวนักเตะเองเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับที่จะอยากกลับมาลงสนามให้ทันในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนราฮิม สเตอร์ลิงเนี่ยก็พร้อมแล้วนะครับมิเกล อาร์เตต้าก็ได้อัปเดตข้อมูลว่านักเตะเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็กระหายเต็มที่ที่จะลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับล่าสุดอัปเดตจากทางพอสเตโกคลูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ดูเหมือนจะเป็นข่าวไม่ค่อยดีสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเพราะว่ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพร้อมสำหรับการลงสนามให้กับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งนั่นจะทำให้แผงหลังของพวกเขาก็จะดูแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะมากนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามถามว่าอาร์เซนอลจะต้องกลัวไหมเวลาที่จะต้องเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ผมเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลอ่ะไม่เคยกลัวในการลงเล่นกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมีแต่ความรู้สึกฮึกเหิมอยากจะเอาชนะแต่ว่าถามว่ากังวลไหมกับรอบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับว่ามันมีความกังวลบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มากเพราะว่าอะไรเพราะว่าสเปอร์เป็นทีมที่ชอบเล่นเกมรุกไม่ใช่พวกที่จะมาตั้งรับแน่นแล้วรอสวนกลับผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นในการที่จะอาศัยชั้นเชิงแล้วก็ความสามารถที่ยอดเยี่ยมของมาร์ติน โอเดการ์ดในการที่จะจ่ายบอลทะลุทะลวงแล้วก็หาช่องใช้เซนส์ทุกสิ่งทุกอย่างในความสามารถของเขาในการที่จะพยายามแอสซิสต์ให้กับเพื่อนทำประตูหรือแม้แต่ตัวเขาเองเข้าไปทำประตูเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยลงนะครับมันมีความจำเป็นแต่มันไม่ได้ถึงขนาดว่าไม่มีโอเดการ์ดแล้วจะขาดใจสำหรับเกมกับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับส่วนตัวผมมองว่านักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือแม้แต่จอร์จินโญ่เนี่ยสามารถที่จะเล่นทดแทนในตำแหน่งของมาร์ติน โอเดการ์ดได้ในขณะที่ตำแหน่งของดีแคนไรส์ก็ว่ากันไปจะเป็นทิมเบอร์ไคฮาแวตหรือว่าจะเป็นริคาโด คาลาฟิรีนะครับส่วนตัวผมยังเชียร์ให้เอาริคาโด คาลาฟิรีมาใช้งานในตำแหน่งตรงนี้ดูบ้างนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าจะให้รอเป็น backup ให้กับยูเรนทิมเบอร์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็ดูจะเสียของซะเปล่าๆก็นั่นเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับแต่ว่าถ้าเรา มาดูประกอบกับข้อมูลอื่นๆก็อาจจะได้ข้อสรุปที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับโดยการเจอกันของอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็เล่นกันมาแล้วทั้งหมด 60 ครั้งนะครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลได้ 14 ครั้งนะครับส่วนอาร์เซนอลเองก็สามารถคว้า 3 แต้มได้จากการเจอพวกไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย 27 ครั้งด้วยกันในขณะที่เสมอกันไป 19 ครั้งสเปอร์เนี่ยสามารถที่จะยิงประตูอาร์เซนอลได้ 84 ลูกนะครับจาก 60 นัดเนี่ยก็ถือว่าไม่มากนะผมว่าก็เฉลี่ยนัดละประมาณ 1 ลูกกว่าๆไม่ถึงลูกครึ่งด้วยซ้ำในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยยิงท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ถึง 110 ลูกก็เกือบจะนัดละ 2 ลูกเลยในการเจอกัน 7 ครั้งหลังสุดเนี่ยสเปอร์เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้เพียงครั้งเดียวนะครับจาก 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกซึ่งก็เกิดขึ้นตั้งแต่ชัยชนะ 3-0 ในเดือนพฤษภาคม 2022 นะครับปีนี้ก็ 2024 ตั้งแต่นั้นมาอาร์เซนอลก็เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ 3 จาก 4 ครั้งหลังสุดนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านนัดล่าสุดบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับดูรูปเกมในช่วงแรกก็ดูวูบวาบน่าสนใจนะครับแต่ว่าไปไปมามาโดนความเฉียบคมของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเล่นงานทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ถึงกับเสียศูนย์ไปเลยทีเดียว 1 ประตูที่ได้มาจากความพ่ายแพ้1-2เนี่ยก็ได้จากประตูที่แดนเบิร์นทำเข้าประตูตัวเองนะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะเอเวอร์ตันได้4-0นะครับแล้วก็นัดแรกเนี่ยเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป1-1ก็ดูแล้วเนี่ยฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลอาจจะไม่ต้องกังวลมากนักในขณะที่ผลงานของอาร์เซนอลทานัดที่แล้วดีแคนไรส์ไม่ไปโดนใบเหลืองที่ 2 แล้วกลายเป็นใบแดงไล่ออกแล้วก็ต้องเล่น 10 คนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยเชื่อว่าอาร์เซนอลก็น่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับเราก็จะกลายเป็นชัยชนะ 3 นัดรวดในช่วงเปิดฤดูกาลแต่ว่าเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหลังจากที่เราเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนแล้วก็เล่นอยู่แบบนั้นราวๆ 50 นาทีก็ถือว่าการได้มา 1 แต้มจากเกมที่มีผู้เล่นน้อยกว่าเกือบเกือบชั่วโมงแบบนั้นเนี่ยก็ต้องพอใจนะครับส่วนนัดนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะไม่ได้หนักอกหนักใจอะไรขนาดนี้ถ้าหากว่ามาร์ติน โอเดการ์ด ดีแคนไรส์แล้วก็มิเกลเมริโนเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวเลือกให้กับมิเกลเดต้าได้แต่พอมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็แน่นอนนะความกังวลก็จะต้องมีบ้างแต่อย่างที่ผมบอกว่าส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้กำลังจะไปเล่นกับทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นแพ็กเกม แน่นๆแล้วรอโต้กลับอะไรแบบนี้แบบนั้นเราจะเจอความยากลำบากอาจจะเป็นความโชคดีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเรากำลังจะเล่นกับทีมที่ก็เรียกว่าสู้กันได้นะครับไม่มีใครที่จะต้องมาเน้นตั้งรับแล้วรอสวนกลับกันในช่วง 2-3 นัดต่อจากนี้หลังจากนั้นมาร์ติโนเดกาดก็น่าจะกลับมาสามารถช่วยทีมได้แล้วนะครับเมื่อเราจะต้องเจอกับทีมที่อาจจะต้องมาเน้นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแต่ว่าเกมจริงๆจะออกมายังไงก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของ เจ้าบ้านทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูเป็นริคาริโอกองหลังเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเปโดรปอโรนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็จะเป็นอูโดกี้คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นโรเมโรนะครับจับคู่กับดากูชินหรือไม่ก็มิกกี้ฟานเดเฟนในขณะที่แดนกลางจะมีเอบิซูมานะครับถ้าหากว่าเขาพร้อมลงสนามเจมส์แมดิสันแล้วก็มีปาปซานะครับในขณะที่แดนหน้าเนี่ยก็จะมีโอโดแบร์กับคลูเชฟสกี้นะครับที่จะได้ประสานงานร่วมกับซอนเฮงมินในขณะที่ความพร้อมของอาร์เซนอลนะครับมิเกลเดต้าจะไม่สามารถใช้งานทาเคโรโทมิยาสุมิเกลเมริโนค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะว่าก็ยังอยู่ระหว่างรักษาการบาดเจ็บส่วนมาร์ติโนเดกาดเนี่ยก็มีลุ้นนะครับแต่ว่าผมว่าโอกาสน่าจะน้อยมากๆเต็มที่ก็น่าจะมีชื่ออยู่ในซุ้มมานั่งสำรองส่วนกาเบรียลเชซุสเนี่ยก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถจะเป็นตัวเลือกให้กับมิเกลเดต้าได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับส่วนในรายของ ริคาร์โด คาลาฟิอรี่เนี่ยมิเกลเรต้าเนี่ยอัปเดตว่าจะต้องลุ้นการตรวจเช็คใน session สุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยดาบิด รายาแน่นอนนะครับกองหลังแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับซ้ายคิดว่าเป็นยูเรนทิมเบอร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กแน่นอนเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาโกเยสแผงมิดฟิลด์ มีโอกาสที่จะเป็นจอร์จินโยโทมัสปาเตแล้วก็คายฮาแวร์ตค่อนข้างสูงนะครับส่วนแดนหน้าก็จะเป็นบูโยซาก้าทางด้านขวาซ้ายก็มีโอกาสที่จะเป็นมาติเนลลี่นะครับโดยใช้เลนโดทรอสซาในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็มีกาเบรียลเชซุสรอโอกาสอยู่ข้างสนามความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะครองบอลรอโอกาสนะครับเน้นเอาชัวร์ไม่บุ่มบามบุกเพราะว่าเราเองก็ขาดผู้เล่นคนสำคัญหลายคนไม่ว่าจะเป็นดีแคนไรซ์น่าจะรวมถึงมาติโนเดกาดด้วยในขณะที่เจ้าบ้านซึ่งปกติก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการครองบอลแล้วก็การสร้างโอกาสสักเท่าไหร่นะครับพวกเขาน่าจะอาศัยการเป็นเจ้าบ้านในการพยายามทำเกมรุกโหมเข้าใส่อาร์เซนอลแต่ว่าเรื่องของความเฉียบคมก็ยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับสำหรับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งยังไงก็ตามด้วยความที่อาร์เซนอลดูจะมีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีมาร์ติน โอเดการ์ดก็เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็จะบุกไปเก็บชัยชนะได้นะครับมีโอกาสที่จะจบด้วยสกอร์2-1นะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลจะสามารถเก็บ3แต้มได้ตามเป้านะครับยังไงก็ติดตามไปด้วยกันนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ